แบรนด์ซูบารุเป็นแบรนด์ที่ คือเห็นแล้วเนี่ยชอบรูปร่างรถ อันดับแรกเลยชอบรูปร่างรถ แล้วก็ประสบการณ์ตรงที่ได้ใช้รถก่อน คือมีความโชคดีที่มีน้องชายใช้ซูบารุนะคะ แล้ววันที่เราเนี่ย ยืมรถน้องใช้ก่อน ตอนนั้นยังไม่เป็นเจ้าของ ยืมรถน้องไปใช้ แล้วเราขับไปต่างจังหวัด แล้วก็เราขับมาด้วยความเร็วนะคะ สรุปคือนิ่งมาก นิ่งกริบ เบรกปุ๊บ ประคองลงซ้ายปุ๊บ นิ่งสนิทเลย เราตกใจมากว่าแบบ เฮ้ย ไม่ได้เป็นอะไรเลยเหรอ เพราะฉะนั้นนี่คือความประทับใจแรกที่ตัดสินใจใช้ซูบารุกลับมาซื้อใช้เลยค่ะ ในความเป็นซูบารุเนี่ย เวลาเราขับแล้วเรารู้สึกว่ามันปราดเปรียวมากเลย ขับเหมือนรถสปอร์ตเลย คือแบบว่ามีความคล่องตัวสูง แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ย ช่วงล่างดี น้ำหนักไม่โคลงเลย เวลาเราวิ่ง เวลาเราจะเปลี่ยนเลน เวลาเราจะเข้าโค้ง แล้วก็ ชอบที่ขับเคลื่อน4ล้อ รู้สึกว่ามันจะมีระบบที่เวลารถมันขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย เวลาเราเข้าโค้งเนี่ย รู้มาว่าล้อทั้ง4เนี่ยมันทำงานไม่เท่ากัน มันหมุนไม่เท่ากัน มันทำให้เราเข้าโค้งได้อย่างนิ่งมาก อันนี้ชอบในความเป็นซูบารุ แล้วก็เรื่องของ การเก็บของ เนื่องจากเราเป็นผู้รับเหมาไฟฟ้านะคะ บางทีเราเดินทางต่างจังหวัดบ่อยมาก แล้วเราจะต้องขนของ เวลาเราขนของเนี่ย เราสามารถปรับเบาะลง แล้วเราบรรทุกของได้เยอะมาก เยอะจนน่าตกใจ ทั้งๆที่ดูลักษณะภายนอกของรถเนี่ย ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ดูรูปร่างปราดเปรียว